แล้วก็มาเจอกันจนได้วันนี้ เจอกันเลยศึกควายชมพูและควายเขียวนี่ นี่ควายเขียว ส่วนนี่ควายชมพู และนี่เวทีนะวันนี้มาดูกันว่าใครจะชนะ ให้มันดันกันเอง จะดูว่าใครแข็งแรงกว่ากัน เริ่มปล่อยเอื้อเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไปไหน
อ้าวอ้าวเฮ้ยอย่าตกเวทีอย่าตกเวทีเอ้ยจะมีใครตกเวทีไหมเนี่ยอย่าเพิ่งตก สู้กันก่อน
เอ้ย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 
เอ้ ยเอ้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 ยแมตช์แรกแมตช์แรก
เอ้ยใครชนะ โอ้โห
จริงๆชมพูดูดูดูแล้วชมพูแข็งแรงมากเลยเนี่ย
อ่ะแมตช์ที่สอง
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเอ้ยเดินสวนทางกันทำไมเอ้ย
อ้าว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 
เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 แมตช์นี้ใครจะเป็นผู้ชนะเนี่ยเฮ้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 ย
โอ้โห
คนละทางเลยคนละทางเลยไม่ยอมกันเลยแมตช์นี้
อ้าว
อ้าว <laughs> เขียวมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ยโอ้โหวันนี้คงไม่ได้แล้วล่ะผู้ชนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่ามอบรางวัลให้ทั้งคู่เลยมา